สวัสดีครับพี่หนึ่ง เรามาชุดเดิมนะเพราะว่าเรามันคือวันเดียวกันแต่เราวันนี้มีส่ง2คันให้พี่แล็กคันหนึ่งพี่หนึ่งคันหนึ่งเดี๋ยววันนี้ผมกำลังลอกเลข
ว่า อ่า อ่า ครับ อันนี้ส่งรถอะไรครับ
ลอกเลขเครื่อง
อันนี้รถอะไร
Ultra Limited 2020 เปลี่ยนโฉมใหม่เป็นปีแรก
โอ้
ออปชั่นเต็มจัดหม้อน้ำพัดลม traction control วัดลมยางอะไรหาเหวเยอะไปหมดงง จัดไปครับลำโพง4 ดอก
อ่า โอเค
ราคาดีจัดอะ
นี่นะครับ
ราคาดีจัดดีจัด หนึ่งราคาใหม่นะ1528ราคาเก่า1679นี่ราคาใหม่เรือ1528ราคาดีจัดจัดก็คือตัวเนี้ยที่มันมีความพิเศษเลยนะมันก็จะมีตัวพวกแบบ
อืม อ่า
อุปกรณ์สะดวกความสะดวกสบายที่ชาร์จแบต ผมว่าพี่หนึ่งก็รู้พอๆกับเฟิร์สแหละเพราะว่าพี่หนึ่งก็ส่งเยอะแล้วก็เราค่อนข้างไฟกุญแจพี่อยู่นี่
ใช่ ก็นี่ที่ชาร์จแบตอยู่นี่ครับ
แต่กุญแจปี
12 โวลต์มองไม่เห็นหน่อยเนาะ
20ยังเป็นชุดเดียวอยู่เหมือนเดิมนะครับปี20 ใช่
อ่า
ก็มีวิทยุตามปกติครับ แล้วก็ประเด็นผมเอาเลขเครื่องก่อนเพราะว่าก่อนที่จะส่งรถเนี่ยเราต้องลอกเลขคอเลขเครื่องเพื่อแจ้งประกันเอาไว้จดทะเบียนอะไรต่างๆนานา
อ่า
ก็ให้มันเรียบร้อยตอนนี้ลอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าอันต้าเนี่ยมันมีหม้อน้ำเพิ่มเข้ามาเราก็ต้อง ดูแลบ้างแต่เราไม่ต้องดูเยอะเราแค่ดูเฉยๆว่า มันต้องดูยังไงเดี๋ยวเราให้พี่หนึ่งมาดูทางด้านนี้
อ่า แต่วิธีการดูหม้อน้ำทำยังไงครับ
ที่ดูหม้อน้ำนะครับที่เราเดินทางไกลเครื่องต้องเย็น1 เครื่องต้องเย็น
อ่า อ่า
2ตั้งขาตั้ง
อ่า
3ก็คือแงะมันออกมา
แงะมันออกมาแงะง่ายๆเลยนะ
แต่เดี๋ยวนี้มันจะเป็นรอยใช่ครับเพราะว่า
เป็นแค่กิ๊บง่าย
ใช่แต่ตัวหนังตรงนี้ครับก็คือว่ามันจะเป็นรอยง่ายหน่อยเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นหนังแต่ใช้มือลูบมันก็ออกเห็นไหมครับ
ๆอืมอืม
นี่วิธีการดูน้ำหม้อน้ำเห็นไหม รถต้อง ตั้งขาตั้งแล้วเครื่องจะต้องเย็นอยู่ในระดับนี้จะโขงลงมาเห็นไหมอันนี้คือปกติขึ้นได้แต่ห้ามขึ้นเยอะลงได้แต่ห้ามลงได้ประมาณนี้ถ้าต่ำกว่านี้คือต้องเติมและอันนี้
อืม อืม ใช่ อันนี้ในตอนที่จอดรถดับเครื่อง
ต้องเครื่องเย็นด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดเครื่องร้อนน้ำมันมันก็หายไปแล้วไอ้น้ำหม้อน้ำจะดูดลงไปหล่อเลี้ยงหมดแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวฝา
เครื่องเย็นด้วย อ่า อันนี้ไม่ต้องยุ่งมั่น
พี ตาบอกว่าไม่ต้องมายุ่งมันไม่ต้องยุ่งเลยเพราะเดี๋ยวทาง
ห้ามยุ่ง ฝาหม้อน้ำ
มา service ทางช่างจะเป็นคนเช็คเองครับ
ครับ
อันนี้เราก็ไม่ต้องดูอะไรมันเลยแล้วก็
อืม เราดู
ครับก็เรียบร้อยแล้วก็คือการดูเมื่อกี้ที่บอกไว้ว่าอย่าไม่ต้องไปยุ่งกับฝาตัวนี้มันเป็นฝาแรงดันมันจะมีค่าพอแต่ไม่ต้องยุ่งกับเดี๋ยวให้ช่างเราเช็คแค่ตรงนี้พอ
อืม ใช่ เพราะถ้ายุ่งอาจจะปิดไม่แน่น
แล้วเดี๋ยวมันจะรั่วแล้วเดี๋ยวมันจะเละใช่ส่วนใหญ่ที่เจอพี่เต่าบอกว่าลูกค้าจะปิดไม่ค่อยสนิทเพราะว่ามันปิดยากวิธีการปิดครับเป็นสลักนี้กดลงมาให้เลยง่ายๆ
ใช่ ใช่ เฟิร์สเดี๋ยวอีกอันหนึงก็คือน้ำยาเนี่ยควรจะใช้น้ำยาของฮาร์เลย์เท่านั้นนะ
ฮาร์เลย์เท่านั้นใช่ครับแล้ววิธีเช็คต้องเช็คอย่าลืมตอนเครื่องเย็นแล้วก็ตั้งขาตั้งเท่านั้น
อ่า เน้นเลยนะ เท่านั้นไม่ต้องตั้งรถตรงอ่ะ
เครื่องเย็น ครับก็เมื่อกี้สอนวิธีการเช็คน้ำหม้อน้ำไปแล้วอันนี้อย่าลืมพี่เต่าบอกว่าไม่ต้องมายุ่งกับมันเพราะเดี๋ยวมันจะปิดไม่สนิทในตัวฝาเนี่ยครับนะแรงดัน 1.4 บาร์เนี่ยไม่ต้องยุ่งกับมันเก็บไว้เลยอันนี้เช็คว่าปุ๊บเราก็เก็บเรียบร้อยแล้วน้ำมันอย่าลืมเครื่องเย็นเท่านั้นต้องเครื่องเย็นตั้งขาตั้งคู่แล้วเช็คถ้าน้ำมันอยู่ระดับขีดอย่างเงี้ยถือว่าเป็นปกติ
อืม น้ำ อ่า อ่า
ขึ้นเกินได้ลงได้นิดหน่อยแต่ถ้าเผื่อลงมากไม่ใช่แล้วโอเคปิดก็คือปิดตามปกติครับชิวๆควรเป็นของฮาร์เลย์เท่านั้นอย่าเอาอื่นมาใส่เดี๋ยวมันราคาผมว่าเรื่องราคาผมว่ามันก็ไม่ได้แพงนะเพราะว่าราคาพอๆกันใช่
อ่า อ่า แล้วเติมน้ำยาหม้อน้ำนี่คือต้องใช้ของฮาเล่ อ่า อ่า อ่า
เรียบร้อยปุ๊บต่อไปเช็คพัดลมเพราะอันต้ามีพัดลมมีหม้อน้ำเหมือนรถยนต์เลยเวลาเดินทางไกลเราสามารถเช็คพัดลมได้ก็คือวิธีการคือเปิดคันเร่งประมาณ5วินะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้คันเร่งกัน
อ่า อ่า ครับ บิดไว้5 วินาทีเนาะ
เห็นไหมมีเสียงอะไรออกมาพัดลมอ่ะผมให้ดูว่ามันพัดลมมันแรงไหม
เนี่ยครับ นี่
นะ พัดลมแรงมากเย็นจริง
อ่า test
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้
<laughs>
โอเคครับขออนุญาตที่มุ้ยด้วย
แล้วก็ตรงนี้ฝั่งนี้ก็มี
พัดลมทำงานได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเหมือนกันฝั่งซ้ายไม่ต้องมายุ่งกับมันนะฝั่งไม่ต้องยุ่งเพราะมันจะเป็นพวกสายไฟอะไรต่างๆไม่ต้องมายุ่งเลยตัวนี้ก็เป็นช่องปรับลมทั่วไปเห็นไหม
ฝั่งนี้ก็มีนะ อ่า อ่า
ปรับได้เห็นไหมนี่บางคนลูกค้าลืมอันต้าเนี่ยอย่าลืมเปิดช่องลมนะไม่งั้นร้อนตายชักเลยตายแน่ๆ
ครับ อ่า ไม่งั้นร้อน บังหมดบังหมด
ใช่ต้องบังนี่เปิดงี้มันจะเข้าโฟลว์ นี่ตรงนี้ก็ดูได้นี่วิธีการปรับเห็นไหม เห็นไหมช่องลมเข้าเห็นไหมนี่เห็นมือผมไหม
อ่า อ่าอ่าโอเค
วิธีการปิดพัดลมก็คือเหมือนเดิมคันเร่งไปข้างหน้า5 วิพัดลมจะหาย
อ่าหาแล้วนะครับ
เรียบร้อย เช็คกันปกติแล้วครับตอนนี้ก็คือว่าเราเดินทางไกลดูน้ำหม้อน้ำเช็คพัดลมทำงานไหมพัดลมมาทำงานเมื่ออุณหภูมิ105
โอเค
องศาถ้าเผื่ออุณหภูมิลงมาเหลือ95พัดลมจะหยุดทำงานโดยอัตโนมัติใช่เพราะว่าพรุ่งนี้เวลาลูกค้า
อ่า อ่า
service ทางทีมช่างจะเช็คให้อยู่แล้ว
อ่า
ก็ต่อมา ระบบ traction control ตัวนี้มีมาดูตรงนี้เลย
อ่า
เห็นไหมมีอะไรขึ้นมาเอ่ย ภาษาไทยด้วยตรวจพบแรงดันลมยางต่ำก็คือตรงนี้นะครับที่มีไฟโค้ดขึ้นเนี่ย
อืม
มันก็คือเป็นไฟแรงดันไม่มีอะไรถ้าเราเติมลมยางมันก็จะหายไปเดี๋ยวเราออก
อ่ามันแค่ฟ้องเราเฉยๆอ่า
อันนี้ก็น้ำมันหมดมันก็บอกอีกแม่งฉลาดที่หมายฉลาดกับผมเองเนี่ย ลมยางเห็นไหมตอนนี้มันเป็นค่า KPI
อืม
เราอยากเปลี่ยนเพราะเราดูไปเป็นปอนด์ใช่ไหม
อืม
กลับบ้านก่อนไปไหนไม่ถูกอย่าลืมกลับบ้านก่อนไปไหนไม่ถูกงงกลับบ้าน
อืม
setting ลงมา กดลงมาปุ๊บ การตั้งค่าหน่วย
อืม
อันนี้มันเป็นเมตริกคือมันจะเป็นกิโลเมตรเป็นบ้านเราคือมันผมว่าเขาน่าจะทำสลับกันนะเพราะว่าปกติกิโลต้องคู่กับปอนด์ไมล์ต้องคู่กับ KPI แต่เนี่ยกิโลมันคู่กับ
อ่า สลับกัน ใช่ โอเคอ่า
KPI ของเราก็ต้องปรับให้มันเป็นไมล์นะเป็นไมล์แล้ว
อ่า อ่า
เพื่อจะได้มาดูค่าวัดลมยางได้ ว่ามันจะเป็นปอนด์กับเครื่องหมายตกใจเหมือนเดิม เห็นไหม
อืมเป็นปอละ32
ต่ำ
32
28
กับ28
ผิดเดี๋ยวผมจะแก้ไปเติมให้นี้เอาลมออกเพื่อจะได้ให้โค้ดมันขึ้นว่ามันเป็นยังไง
อ่าโอเค
ต่อไป traction control เหมือนที่บอกกดทีหนึ่ง
อืม
เป็นเหมือนเลนใช่ถ้าอยากเอาออกก็แค่กดที่เดิมเหมือนเดิมแล้วฝนก็จะหายไปปิดมันจะปิดไม่ได้
เป็นฝน กดที่เดิมอีกที ตึ๊บ ถ้าปิด traction control ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ถูกต้อง
เพราะว่าเขาตั้งไว้ห้ามปิด ครับเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทั่วไปตอนนี้เป็นมี cruise control เป็นอุปกรณ์พื้นฐานของรถ touring อยู่แล้ว
ครับ
ตามมาเลยครับแล้วก็ที่มีมานี้เป็นไฟหน้าก็ปกติก็กดปิดเปิดได้เป็นเหมือนเขาเรียกว่านะไฟ
ไฟสปอตไลท์
ใช่สองอันเห็นไหม Ultra นี่ option เต็มได้ LED เลยจบตัวอื่นได้ไฟหลอดแล้วก็ มีอะไรอีกนะมันเยอะจริงจริงก็เหมือนมันเหมือนจะเยอะแต่มันก็ไม่เยอะหรอกเพราะว่า
มีโฮเบรกมีอะไรเดี๋ยว
โฮเบรกเหมือนที่ผมเคยที่พี่หนึ่งเคยทำที่เฟิร์สเคยทำกับพี่หนึ่งไว้เราบอกให้เหมือนทุกอย่างหมดมีโฮเบรก
เหมือนทุกอย่าง ใช่ มีแค่คันนี้มีแค่ระบบหม้อน้ำเข้ามาแค่นั้นเอง
ที่เพิ่มขึ้นมาใช่แล้วก็มีอุ่นมือนี่อุ่นมือเราสามารถเปิดได้เหมือนพวกรถ
ครับ
touring เหมือนพวกแบรนด์ต่างๆที่แบบขี่ทางไกลมันจะร้อน
ครับ
ลองดูได้ครับ
หมุนถึงหกระดับเนาะ
ใช่ร้อนจีเลย
อย่าเปิดทิ้งไว้นะ
เราเปิดเลยดีกว่าเพราะว่าเราคงไม่ได้ใช้เท่าไหร่แล้วก็อุปกรณ์ก็บอกไปเกือบจะหมดแล้วต่อไปมาดูวิธีเช็คโค้ดอย่างเงี้ยถ้า ลมยางมันขึ้นเนี่ยโค้ดมันขึ้นแน่นอน ผมจะให้ดูนะวิธีเช็คโค้ดคือจะปิดก่อน รอไฟแดงหายให้มันรีระบบใหม่ เหมือนรถสกูล Sportster Softail เลยครับ
ครับ
กดตัวรูปโลกค้างที่หมุนๆแล้วที่ดู trip A trip B อย่างเงี้ยกดค้าง
ตรงนี้นะ
ปุ๊บแล้วก็หมุน
โอเค
on เปิดเหมือนรถทั่วไปเลยเหมือนเราเช็คโค้ดกดปุ๊บแล้วหมุน
กดค้างไว้
จบ
เปิดออน
รอม่านวัดทำงานประมวลผลว่ามันมีอะไรไหม
ดูตรงไหน
อะไรเห็นไหม DING กดทีหนึ่งปุ๊บ ECM no ECM นี่มาแล้ว
ถ้าขึ้นตัว Y นี่หมายถึงว่าโค้ดของไอตัวเนี้ยขึ้น
yes คือว่ามีปัญหาเนี่ยเราสามารถเอาโค้ดเนี่ยไป
yes
search ใน Google ได้แล้วพิมพ์คำว่า Harley Code แล้วก็ใส่โค้ดเข้าไปแล้วมันจะบอกเป็นภาษาอังกฤษเลยว่ามันคืออะไรแต่เนี้ยก็คือโค้ดลมยางนะครับถ้าเผื่ออยากเคลียร์ก็แค่ไปเติมลมยางถ้ามันไม่หายก็แค่มากดเคลียร์ข้างในจบเนี่ยเคลียร์ได้แล้ว
คืออะไร ครับ
จบแล้วเราก็เติมลมยางมันจะได้หาย
โอเค ครับ แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองครับเพราะว่า อุปกรณ์อื่นก็เหมือนรถทั่วไปไขเปิดถังน้ำมันเพราะว่าคันนี้เป็นรถท่อเดิมเราก็จริงเราอยากจะสตาร์ทเสียงให้ฟังแต่ว่าฝนมันตกเดี๋ยวเตรียมส่งพี่มุ้ยต่อ
อืม
ก็ เดี๋ยวให้พี่หนึ่งไปส่งวันนี้นะฝากพี่หนึ่งด้วยอันนี้ก็เป็น
อ่า ได้จ้ะได้จ้ะ
อุปกรณ์พื้นฐานทั่วไปที่ให้มาก็ มีบางไข่มาแล้ว ก็ครบแล้วครับเพราะว่ามันก็เยอะแล้วอะเพราะว่า
อ่า มีเสริมยิบยิบย่อยๆครับมี
ดูชาร์จแบตอันนี้ผมกำลังชาร์จแบตอยู่เห็นไหม
อืม
ก็เหมือนทั่วไปอีกมีแจ็คชาร์จแบตให้ตรงนี้เหมือนเดิมก็เสียบชาร์จเหมือนเดิมนะครับ
อืม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ตรงไหนวะ อยู่นี่นะอยู่ในรถ มองไม่เห็น
อาจจะมืดหน่อยต้องขอโทษทีเพราะว่าฝนมันตกก็จะเอาไปข้างนอกก็ไม่กล้านี่ไม่
อ่า
เป็นไรแต่ลูกค้ารู้แหละเพราะว่ามันเหมือนกับรถทั่วไปเลยใช่
ครับโอเค ไม่มีอะไรอันนี้ต่อสายบลูทูธเฉย
ก็ ใช่ไม่มีอะไรครับ
ๆครับ
ไม่เหรอปกติ cruise control ใช้เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
ลำโพง แล้วก็ อันนี้ใส่บลูทูธแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นปรับเบาะ อยู่นี่
ปรับเป็นไอ้เสียงครับปรับเสียงไง
ปรับเสียงเนาะ
ใช่ขึ้นลงคือเป็นมันสามารถปรับได้
อยู่นี่มองไม่เห็นน้ำมืดนะ
ใช่ ขอโทษทีที่มันมืดไปหน่อย
ฝนตก
ปรับได้เข้าไป
อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือดีมีไฟด้วย จริงมีไฟส่อง
อ๋อ
กระเป๋า
ถ้าเป็นตัวนี้พี่ไม่มีครับเพราะว่าต้องเป็น CVO พี่เห็นคันพี่หนึ่งมาใช่ไหม
ไม่มีเหรอเอาออกอะ อ๋อโอเคใช่ใช่
คันพี่หนึ่งมีเพราะพี่หนึ่งเป็น CVO ไม่รู้ว่าอยากให้เห็นหน้าเฉยๆก็
ก็ถ่ายเดี๋ยววันนี้ผม
พี่หนึ่งสูง
170ครับ
ลองคล่อมหน่อยซิว่าไหวไหม
คล่อมนะ ขึ้นก็ขึ้นอย่างนี้ครับวิธีการขึ้นอย่างนี้นะ
ใช่ครับจะได้ไม่ต้องโดน มันหนักก็แค่เอียงมาเหมือนที่บอกกันตอนแรกๆ
แล้วก็เอียงขวาครับแล้วก็ยกขึ้นมา
ขา
ขาแตะไปปลายหน่อยนึง
พี่หนึ่งสูงเท่าไหร่นะ
170ครับ
170ขาก็แตะถึงอยู่นะ
อันเนี้ยคือที่มันขามันเป็นอย่างเงี้ยเพราะเบาะมันกว้าง 150ถ้าเบาะ
ใช่บ่อมันกว้างบ่อมันใหญ่
มันจะชิดกว่านี้
ชิวดีเนี่ยลมไม่โดน ก็เดี๋ยวฝากพี่หนึ่งไปส่งวันนี้เดี๋ยวรอฝนก่อนพอดีฝนต้องตกเลยเห็นไหมครับเปียกกูเลยต่อพี่มุ้ยงั้นก็
ก็เดี๋ยวต้องคล่อมอยู่แล้วครับเพราะว่าตอนเอารถลงเนาะ ตอนรถขึ้นเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ
โอเคครับพี่หนึ่งเดี๋ยวส่งคลิปให้พี่มุ้ยดูขอบคุณพี่หนึ่งมากครับผม
ค่อยว่ากัน